ถึงเช่นเลยถึงหมาหัวได้นะเจ้าน่ะกินจงใจเขาใช่นะเผลอเนาะ เขาใส่ชาบ่วะในเผลอ ยังอีหลี ตายไปดิ เป็นน้องเตเช่นนะ
อย่าเห็นน้องแต่ โอ้ยน้องแต่แต่สติด้วยเลย
ต่อไป
โอ้ยเมื่อยเลย
แต่เขาใส่ชาเลย
อย่าเห็นน้องแต่เมื่อไอ้สัมภาษณ์เจ้าสิหันกล้องมาเพิ่งกันนี่
โอ้เจ้าก็นี่ก็หัวเฮ้ยกดเตอ
เบ้าลิเย้ยหัวเนาะ
ค่อยเยอะสิไหน
แล้ว
น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึง โสมหน้าของน้องลูกแต่อันนั้นสบายด
สบายดี
ี โอ้โตใส่เสื้อทุยแท้มันนี่เนาะ
เอา
นั่นเดี๋ยวหัวอีกแล้ว
เดี๋ยว
บ่แนวหัวเนาะลุงแด
เออ ไม่เห็นนะป้า
เอาจน
เออ
จังไรเฮากับเฮาหน้าบูดแล้วเธอเบิ่ง
หนึ่ง
เออ ฮะ
เออเสือเพิ่ง
ใครมีหยัง อยากถามน้องบ่ หรือว่าจังใด
มีหยัง
มาหาน้องในมานี่มีจุดประสงค์อันใด อ่ะ
เขาจะถามว่า อะไรนะ ว่านี่เนี่ยไปโลกก้าแล้ว มื้อนี้เนี่ยไปหรือบ่ดำนาหรือบ่ได้ไป
บ่ได้ไป ไปบ้านมักนาวมื้อนี้
ไปดำนา
ไปโคเซ่พู้
ไปฮอตโกเซ่พุ
อืม
อ่ะน้องลูกแต่อันนี้
เอารถมาได้ไป
เอารถจักรไป
อืม
อืมเสือ
เดินทางไปที่น้องกระแตเนาะ
แม่นไปกับพ่อ
ไปเวียกบ่
แม่นไปเวียก
ไปเวียกงานแต่งน้องบ่หรือว่าอะไร
บ่ไปเวียกส่วนตัว
โอ
ไป้กับพ่อ
นั่นเนอะ
คือว่าไปบอกพี่บอกน้องนะอย่าว่ามีพี่น้องทางนั้น
บ่ บ่ไป
มีเวียกส่วนตัวแล้วบ้านะ
อืม
ธรรมดาเนาะ
อืมบ่ธรรมดาน้องลูกแต่
ไปกับพ่อแล้วบ่เป็นส่วนตัวดอก
หมักนาว
อ๋อ
หมักนาวก็ใช่โน่นี่ตัวได้ไก่
บ้านมักนาวไกล
หมักนาวไปก่อนเลย
อืมมันสิไกลหยัง
นี่อยู่นี่เนาะภาคบ้านลุงจันทร์นี่เนาะ
แม่น
ทางแหวหมักนาวอ๋ออยู่เมืองไซบุรีเป็นบ่
แม่น
อ่า นี่แหละน้องลูกแต่ พี่น้องเลย เนาะ ถือว่ามาหาเขามาหากูมือได้นี่ เอฟ ซี นี่เพิ่นบ่ได้รำคาญได้นี่
แม่น
เพิ่นพร้อมสิเบิ่งนะ
ผมสิเบิ่งให้เฮา
แม่น
<laughs>
บ่บ่มีแต่หัวเนาะ
ก็ไป
ถือว่าเพิ่นพร้อมสิเบิ่งให้เฮา อยู่ผู้เดียวมื้อนี้เนาะน้องลูกแต่เนาะ
แม่น
น้องกระแตบ่แม่นน้องลูกแต่เว้าผิดเว้าผิด
น้องนุ่งไปใช้เบิดซะ
เพิ่นไปหลิ้นในบ้าน
อืม
ย่ำย่ำน้องแน่แน่ยันออกทางเนาะผู้น้อยนะยังบ่จักหยังนะ
น้องผู้น้อยนะอยู่เฮือนป้านี่
อืม
<coughs> ค่ำมาตื่นมาแจ้งมา ไผจะป้อนข้าวคนน้อยแฮง
เพิ่นอยู่ไรเพิ่นไปกินอยู่เฮือนป้า
อืม
ป้าป้อน
เพิ่นก็กินเองเป็นได้แล้วเนาะ
แม่น
ป้าใจดีเลยเนาะเรื่องลาน
นี่
น้องหยังมาน่ะ
นี่ มาแล้วป้าตัวแก้เปื้อ <laughs> ป้าเสือมาอะนะ
น้องกระติก
เย็นน้ำฝนมาจักฝนตกกินนี่เนาะ
อืม
อืม
เสียงยอดๆมาบาดนะ พี่น้องเอ้ย
น้องกระติกขี่รถทีบ
<laughs>
มาเป็นที่เรียบร้อยโอ้ น้องกระติกกับน้องกระมิก
อืม
นุ่งเสื้อให้น้องแน่ ขนมอยู่เทิงนะลูก ฮะ
<laughs>
ขึ้นเทิง
นั่นดิเล่นขี้ตมตามคิด
อืม
<laughs> เนาะ เด็กน้อยกับขี้ตมเล่นนั่งบุเข้า เด็กน้อยอยู่ใส่เนาะ
แม่น
นั่งเล่นโลด ตะกี้น้องลูกแต่ก็เล่นแบบนี้บ่
ไผลินบ่ผู้คนนะนับแต่บาบอสขึ้นไปตอนน้อยก็ลินคือกันขี้ตมนั่น
อืม
<laughs> ไปอีกแล้วมาเพียงชายชมพู่ยังมานี่
ไส ชมพูหยังอะ บ่ชมหยัง
เห็น เห็นน้องกระติกแล้วเบาลิก็เห็น
อืม
แบบ แบบเราเปิดเผยความลับเลย
อ่ะพี่นาย
น้องก็ติดกันบ่โอ
น้องกระติกเปิดเผ้ยความลับเจ้าบ่
ไม่ชิฮูเนาะถามบอกโอนี่
เจ้า เจ้ามีความลับปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
ก็
บ่
เขาเบิ่งรถแต่ละคลิปนะคลิปไปเนี่ย
อืม
เนาะ
อยู่
มื้อนี้เนี่ยมีน้องกระแตถึงบ้านได้แต่เจ้าฮู้นะบ่
บ่
ไผนะ
คนบ้านโคกว่ะ
บ่
เด็กน้องกำลังตึงเครียดตา ซิงให้ละ อ่ะ
อิหยัง
เนาะน้องแต่
เข้าเรื่องเลยแล้วกันบ่ต้องหัว
อิหยัง
มีคนผู้หาเจ้าถึงบ้านได้ไหมเนี่ยเนาะ
บานะ
ไผ
เอ้าต้องถามเจ้าแล้วคือว่ามีสามคนบุกหาเจ้าถึงบ้าน
ไผเลย
ขึ้นคักคัก
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เจ้าเจ้าแล้วมีผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ ขี่รถจักรมาเนาะ
มามาไหนเนาะ อืม
เป็นยูทูบเบอร์บ่ เพิ่นบุกหาเจ้านะ เพิ่นบุกมาถามความจริงบ่
แบบไหนดิ
ความจริงเรื่องไหนเนาะ เพิ่นบุกมาถามความจริงว่าสามหนุ่มมัน
แม่น สามเช้าสามเช้า
สามสาวป่ะ
บ่แล้วเพิ่นมาลิ้นนำซื่อ
อืม
อืม
แต่ว่าเพิ่น
สาม สามหนุ่มนี่ใช่บุกมาถามความจริงบ่นี่ก็ได้ <laughs> โอ้ปวดหัวเลย <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเฮฮาคลายเครียด เฮ็ดให้น้องกระแต
โดนๆเทื่อเนาะ
แม่นเฮ็ดให้น้องกระแตบ่ซีเรียสก็ถือว่าเป็นการดีอีกแบบหนึ่ง
เอาเดี๋ยวสิเบาลี่สิไปเยื่องฮั่นฮีดฮั่นฮีดกันเด้อ เพราะว่าเบาลี่นี่พาหมู่หัวแล้ว
ไผพาหมู่หัวน้องก็ได้
บ่ฮู้ บ่มีไผดอก
มันก็แต่สิให้แล้ว
นี่แหละคนนั้นยังมีความเครียดความเศร้า ต้องเครียดแน่น้อยนึงเว้าอีหลีเอ้ย
เครียดเรื่องไหน ถามเราเลยเรื่องกัน
เครียดเรื่องไหนน้องกระแต
บ่บ่ได้เครียด
เครียดว่าอีหลีกินขนมเจ้าบ่อยากเบิดบ่
เครียดหยัง อือ
เด้อด่านน้อยมาแล้ว ต่อจะได้บนลุงชงลุงเสือเนาะ
แม่น ต้องให้เรานุ่งเสื้อก่อนนุ่งเสื้อก่อนเด้อล่ะเด้อจังมาเด้อ ยังบ่บัด
ฮะ
เป็นหยังเมายามาทั่วบ่
เมายาบักทั่ว
โอ
ผู้ใดมั้นโหดคนบักทั่วในใกล้เฮือนเนาะ
ยังดีแต่ว่าฝนตกห้ามได้เจ้ากินซั่นน่ะแม่น
มัน ซั่นละเรียบร้อยเนาะ
เช็ดของดอง
เรียบร้อยเสร็จมันลอง
ยังถือว่าดวงเฮงเนาะ
แม่น
น้องกระแตกำลังอ่านแชทสำคัญอยู่พี่น้องเอ้ย
อืมบ่ได้อ่านแชต
กำลังแชท กับไผ
ชีแชทบ่คือเก่าบ่
อ่า นั่นเด้
ฮู้อยู่ว่าตอนนี้
อืม
เองบ่
ความน่าเศร้าของน้องพี่น้องเลย คือว่าน้องเป็นเศร้าแห้งในตอนนี้
ถือว่าน้องกระแตเศร้าอีกแล้ววะ
นั่นเนาะ
ต้องมีความในใจแล้วบ่เวียงชัย ต้องค้นหาความจริง
บ่าวเวียงเอ้ยอ้าวบ่าวเวียงมีหยังอยากถามน้องก็เชิญได้เด้อ เพราะว่า น้องเศร้าเกินนะ
เบาลีสิลงกลางก็เด้อ
อ่า บ่ดีภาพหมู่หัวน้องแต่เนาะ
แม่น
นี่
นะ ได้ทางบ่าวเวียงแล้วบาดนะ
เออน้องกระติกมาเปิดเผยความลับอยู่หั่นเลย ช่องช่องใดก็ได้
ไปดูที่บ่าวลีเนาะ
บ่ดีเฮ็ดตัวนี้บ่ดีบ่ดีไปแม่บ่ดี <laughs> ได้แล้วไปแน่น้องเต้
แต่ว่าอะไร ไอ้ไม่ได้หัวอย่างดอกหัวควันพวกนี้
คือกว่าไง กลัวมา จากจับไปใส่ บ้านของพุงเจ้านี่เลยเนาะ ที่หัวออกบ่เนาะ
อะไร อ่า
มันเดือดแห้งบ่
คนมาหัว มันเดือด
เดือดไปได้ล่ะ
อืม
เนาะอยากตีกันเนาะ
แม่น น้องแต่งอยเด้อบาด
น้องแต่เครียดไปน้องแต่เอาซี่มารถ
คลิป คลิปก่อน
แล้วไม่ได้
อ๋อ
คลิปก่อนน้องแต่อารมณ์ดี
แล้วไม่ได้เครียดไผแล้วมุนมัด
มาอีกคลิปนี้ น้องแต่เฉา
แล้วมุนมัดแต่เอา
มุดมัด
พูดไม่ออกเนาะ
น้องแต่ถึงกับพูดไม่ออก คอนเทนต์ว่าจอย
หมดเปลือก
อ่ะอย่างไรพาเวียง ในเมื่อเป็นแบบนี้น้องแต่ไม่ยอมคุยด้วย เย็นอะไรบ้างนะ ฮะ มันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นกับน้องแต่
ไม่ยอมคุยด้วยปะ เกิดอะไรขึ้นน้องแต่
บ่เลย
เราได้เกิดยัง
อืม
อ๋อ
ถึงเช่นเลยถึงหมังหัวได้นะเจ้าน่ะกินจงใจเขาใช่นะเผลอเนาะ เขาใส่ชาบ่วะในเผลอ ยังอีหลี ตายเลยดิ เป็นน้องเตเช่นแล้ว
อย่าเห็นน้องแต่ โอ้ยน้องแต่ไปสที่ด้วยเลย
โอเค
โอ้ยเมื่อยเลย
แต่เขาใส่ชาได้
อย่าเห็นน้องแต่เมื่อไอ้สัมภาษณ์เจ้าสิหันกล้องมาเพิ่นนี่
โอ้เจ้าก็ไม่เกาหัวเฮ้ย
โอ้ย
กดเตอ
เบ้าลี่เย้ยหัวเนาะ
ข่อยเงยไม่ใช่ไร
ไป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 ผู้
ข่อยจะมาเยี่ยมผ่านๆยังไม่
ไป อืม
มันบ่จบคลิปแล้วนี่เนาะ
อืมไปจบคลิปได้นี่
อืม
ว้ายพี่น้องเลย
อ่า
ว่าง่ายๆว่าเฮาเจอกับอัน สถานการณ์อยู่อันสองผัวเมียเนาะ
ให้กัน
ให้กันนะมา นั่นแน่บัดนี้ก็เลยมาทั้งบ้านเทือนของน้องแต่ก็ได้เปลี่ยนสีสันแหน่นิดนึงในคลิป
แม่
เพราะว่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นบ่มักเพิ่นก็ไล่สาระมา
คือหลายท่านอยู่เนาะ
แม่นหลายท่านอยู่
เฮาก็รู้สึกว่ามันไร้สาระอีหลีเนาะแต่ว่าก็
แม่น
นี่ก็ <laughs> คนด่าก็หลายเนาะลุง
ด่าแบบใดเนาะ
มัน หลายแนวเนาะ
ด่าเห็นเจ้าหัวยิ้มแล้วเพิ่นด่าบ่
<laughs> เห็นยิ้มเห็นหัวแล้วก็เว้าใส่
เป็น ว่าโอ้ช่างว่าแท้เนาะบ่เวียง ไผสิพาเห็นกันยิ้มแล้วด่า
เฮงว่าเฮงดีใจนำกันแน่เนาะ
แม่นแฮ่งดีใจล่ะว่า คนเฮาเนาะ
แม่น
มีความสุขใครกว่ามีความทุกข์ เนาะน้องกระแต
แม่น
เช้า เช้าน้องเตเช้ามาก
มาเฮาไผน้องแต่ เฮาเบาลิบ่
อืม
แมนเบาลีเราไป เป็นลุงมันใช้
อืม
เราเข้ามาได้ตอนเช้าบ่มีผู้คนเนาะ ไปซื้อเขามาให้
เอาแล้วเขามาซะ
แม่น
เข้าไปใส่เออ
จับบ่อยู่เราอะ
บ่อยู่นะ
ซื้อเขามาให้ลุงมันใช้
ซื้อสอบหนึ่งบ่
บ่ฮู้นำเพิ่นเลยยินแต่เพิ่นเว้า
อืม เมียเพิ่นเข้าบ้านแต่เช้า
อืม โอ้แผงโซลาร์เซลล์เอามาไว้นี่แล้วบัดนี้ที่ตรงแต่
แม่นซื้อสายไฟใหม่
โอ้ คือสายไฟใช้
โอ้ย
โดย
บ่ฮอดน้ำพริกบักถั่วกิน
มีแสงมีแสงสว่างแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เราบดขึ้นนักในการกินหมักทั่วบัดนี้ มีแต่หมักพริกกันนะบ่บ่ได้กัดเข้าไปอีก มันจังแก้ถอนพิษ
น้องกระแตนะบ่บอก
บ่บอกหยังอ่าก็บ่ได้ถามเนาะ เทื่อหน้าก็ถามก่อนเลยถามน้องก่อน
เตือนไว้เด้อบาดนี่อันนี้บักถั่วย่างอย่าปิดกินเด้อบักถั่วข้อยฉีดยาล่ะ
น้องโน่บ่แม่นบักทั่วน้องเนาะ
บักถั่ว
ได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่าเพิ่นสิโหด
อืม
บ่รอดได้ซะก่อนเนาะ
ไปล้างไส้เด้อ
เห็นข้างในว่าเพิ่นหดน่ะ
แม่น
เออ
ซิดหมามันตัวเวียง
เช็ดต้องออกไปนี่
โอ้ยสไลด์ล้างถ้วยซื่อๆ
จะต้องคุณแน่เหล่ายังปองยังโบได้ชื่อกินแล้วนะจ๊ะ
มันบ่เป็นหยังดอกสไลด์ล้างถ้วยซื่อฝนก็ตกห่ำเลยเด้
เป็นขวดเลย
บ่เป็นหยังดอกคำชันไลยันเพิ่นประชมแนวอื่นแน่นอนบ่บด
อืม
สงสารหนูเนาะ
อืม
แหม
เซฟสงสารหนู เว้า
คำชันไลร่างถวยชื่อน่ะบ่เป็นหยัง
เว้าไปตาแฮ่งตกใจกว่าเก่าได้สะบัดนี้
<laughs> น้องกระแตนี่ถือว่าเศร้ามากคลิปนี้เนาะ
อืมสวยจัง
แต่ว่ามื้ออื่นทางคำว่าเพิ่นบ่มาส่งก็ทางพ่อสิไปรับบ่น้องตุ๊
บ่รู้เดี๋ยวยังบ่ได้เว้ากับเพิ่น
อืม
อืมมีกระยางติ้ว
หยังติ้วมาใช้อีกบัด
ไปแบกไม้มาเฮ็ดหัวบ่
เออลอดหัวอยู่นะ
อืม
อ๋อ
ไปส่องเบิ่งเห็ดมื้อเช้านี่
เคยเอาบ่
แม่น
เฮ็ดปวกนะบ่
แม่น
อืม อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้เนี่ยมีแต่ว่าสิ รอทุกอย่าง ลงโตจังสิว่าไปหันไปนี่กันเนาะ
แม่น
มันยังก็ยังบ่นั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เรื่องเวียกเรื่องงานเรื่องน้องของเพิ่นนี่ก็ยังบ่แล้ว นมแล้วตอนนั้นน่ะจังสิได้ไป อืม น้ำก๊อกนี่ก๊อกอันนี้ใช่บ่ได้ไล่บ่น้องเด็ก
ใช้ได้เอาน้ำนี่ไว้ใส่นะ
อืม
แต่มันขุ่น
เข้าในใช้
มันขุ่นเอ้าอยู่ห้องเบาดีเพิ่งก็ขุ่นบ่
ฮะ
น้ำน่ะน้ำเบาดีเพิ่งก็ขุ่นบ่
อยู่ไส
เอ้าน้องตุกมื้อนั้นคือว่าไปเอาน้ำเบาดีบ่
อยู่ไส
อยู่
พระเคยลงมันใช่เด้เนาะ
ภาคเรื่องลุงมันชัยเห็นเด้
อ้าว แม่นซะบ่ บ่ได้ฮู้ได
แสดงว่า
น้องตุ๊กคือฮู้ซะน้องติ๊กคือฮู้ซะ
อ้าวแม่นซะบ่
เจ้าบ่ บ่ได้เคยไปหาบ่เนาะ
เจ้าบ่เคยไปเอาบ่
เพิ่นว่ามันขุ่นติ
นั่นแหละน้ำแถวนี้เป็นยังฝนตกคือว่าขุ่นรถบ่วัด
มัน
ใช้ท่อกันเจือนมาหน่อยบ่เนาะ
บ่เข้าใจเด้เนาะ
ท่อน้อง ก๊อกน้องผัดมันมันบ่มีท่อน้อยหั้นเดะ
อืม
ก็ว่าสิไปซื้อมาใส่อยู่
ยันว่าใช้ท่อกันเจือนหน่อยหนึ่งมากก็เอาตัวนั้นลงบ่เลิกโนบ่เนาะมันบ่วิดเนาะ
แม่น
อื
อืม
เลย
ม
อืมอืมพี่น้องเอ้ยเนาะ ดีอยู่จะมีน้ำอยู่ไกลๆนี่ อาบน้ำอาบในนี้คะแนนอย่าลืมปิดประตูหัวเพิ่น
ไผใช่นี่
อืม ลูกไอ้เทือง
ทำปิดประตูหัวเพิ่นนี่แล้วจ้ะ
อ๋อ อืมๆๆ
รถถีบไปเพิ่นพากันขี่ไปขี่มา
เอาถีบไอ้หมาน
อ๋อ ยืมกันเบิดนะเนาะ
แม่น
รถ
อาจจะเป็น
อ้ายหมานใช้เบิดคุ้มบ่เดี๋ยวนี้
อืม เพิ่นบ่รู้ได้ว่าเพิ่นตันทาง
ทางลัดบ่นี่น้องแต่
ฮะ
ทางลัดบ่
แม่น
โอ้
แล้วเพิ่นตัน
อืมเพิ่นบ่ให้เที่ยวแล้วบัดนี้เนาะ
แม่นแม่นางแล้วบ่ให้เที่ยว ผู้ทางทางใหญ่เที่ยวอยู่พู้น
อ๋อ มันเป็นหยังเป็นหยังคือบ่ให้เที่ยวตัวนี้ ดินไผตัวนี้บัดนี้
ดินเรานี่ติดินแม่นาง
เอาเฮือนนี่เด้
บ่รู้บ่รู้เรือนว่าเป็นเรือนไผ
อ๋อเราซื้อต่อบ่
แม่น
อืม
เมื่อยเด้
อ่าอ๋อ
น้องกระแตเมื่อยบ่
อื้อ เมื่อยหัวแล้วก็จักหน่อยก็ไห้ให้เบิ่งแล้วบัดนี้
อืม
เจ้าสิไปใช้ตอนแลงนี่
มันสิไปตลาดแต่ค่ำเลย
ค่ำนั้นสาย
สองโมง
เนาะ
เออ
สองครึ่งนึง
แม่น
ก็เจ็ดโมงพุ่นละค่ำเนาะ
ตลาดอยู่ไสตลาดแกงเฮด
ตลาดแก้งแฮมื้อนี้วันพุธ
แกงเฮดกับซินูอยู่ได้ไกลไกล
ตลาดแก้งแฮและไกล
เออส่วนหลายอยู่บ้านนี่นะมีแต่ไปนี่เนาะ
แม่น
อืม เซโนนี่โดนๆไปเทื่อนึง
แม่น
โอ้
หากแล่นรถก็บ่ฮอดสามสิบนาทีแล้ว
เออน้อย
เป็นไง
<laughs>
<laughs> คือสิพอสมควรแล้ววะ
สมควร
เนาะ
สมควรแล้วเฮ็ดให้เฮ็ดในหัวแล้วเฮ็ดให้บูดได้
ทำไม ทำ
เนาะ
ปาดเต
เฮ็ดให้หัวได้เฮ็ดให้เศร้าเฮ็ดไรอะดิน้องแต่เนาะ
เช้า
บ่อีหลีใจร้ายเนาะ
เฮ็ดเอ่อ
ใจร้ายบ่
อื้อใจร้าย
กับน้องเตได้ลงคอ
กิน กินขนมเจ้าเบิดบ่
อืมแม่นกินผู้เดียว
อืม
ต้องโทษพ่อลูกแพทย์มาตั้งแต่จังอันบัวเช้าเนาะ
โอ้ย
แม่น
แล้ว
บ่เว้าบ่เว้านะ
เรามีอันแนวเว้าให้หัวได้พ่อลูกแพทย์เนาะ
เนาะพอให้หัวเมื่อกี้นี่ว่าดีอยู่มีการนึง
แม่น
บ่เครียดเอาน้องติ๊ก
สำบายดีน้องกะติก
เลยสบายดี
จะมาแต่ไส
น่าจะหลี
อืมพาน้องออกทางมาจักบ่
สะอิหยังของเอื้อยนะ
ฮะ
สะเฮ็ดหยัง
อ๋อ
เสียนน้องกระแตสิไป
พระคำบอกมัน
ตลาดกับไผซะ
บ่ฮู้ว่าบ่มีรถไปอยู่
ยืมรถที่ไม่มานอีกบ่
ปาดเด้อบ่เอาแบบนั้น
โอ้บ้านคนผู้เฮา
เอามามาเอื้อยสิสะ
เคยปั่นฮอดบ่รถถีบปั่นฮอดอัน
เก่งเฮ็ดบ่
แกงเห็ด
เคย
อ่าเนาะ
อือหือ
เคยปั่นไปปั่นมา
โหดอะดิน้องเตนโอ้ป้าเด้อผู้คนงามมาได้ผู้โอ้โอ้
เคย
ได้ขนมคนละทงคนละทงเนาะ
อ่าเด้อ
ตามนี้เนี่ยกันอยู่
ฮะ
ขนมถุงหนึ่งก็ญาติกัน
ญาติกันเฮ็ดหยัง
เนาะ
เอ้อ
ขึ้นมาขึ้นมา
ได้คนละทงอยู่กันเนาะ
ขึ้นมา
น้องกระติกผู้นี้
คุณมัน
เห็นนั่นบ่โอว่าไปหน้าไอ้มานบ่จัน
มัน
เออน้องนี่ก็ไปนำบ่
โตะ
อืม
โต๊ะได้คนน้อยจังมัน
มังตกเด้ ไปดีไปลุงก่อนมาไปดี
แต่บ
ชุบชุบปุ๊บเออ
นี่คือ
นายหมาหนึ่ง
น้องแต่เลี้ยงดูแลเนาะ
แม่
สองน้อย
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
อ่าตัวไรแซ่บตัวไรแซ่บ
อ๋อ
อย่าย
นี่แซ่บตัวนี้
ตัวไรแซ่บ
าก
แซ่บอยู่ที่กระปุกนี่แซ่บ
ว่าจะได้จบคลิปแล้วนะแบบเวียงเอ้ย
จบก่อนเนอะ
เด้อ
แม่นเจะสิเมื่อก่อนบ่หากันได้ข่อยยังมันยังบ่ถึง
อ่า บ่แล้ว อืมอืมอืมสำบายดีสิจบคลิปนี่นะ
สบายดี
โดยสบายดี